बालों में लिख ले thank you But cannot stay one year all year. Cannot. Huh? Cannot. This is good for je sais pas. For her post -camsa. Well, is, To live here all year long is not easy, huh? Mm. But to stay one one week or weekend is très bien. No mark shop up le cut. สามโมงครับโอ้โหยาตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วพาทิศตกดินไปแล้วดูดิทางมีไม่เดินเนี่ยทางอ่ะมีไม่เดิน มาเดินทางนี้มนเข้าป่าตอนหกโมเย็นเนี่ยไอยูชัวโอ้เมีโอ้เมีวโอ้เล่โลดลิงอาเมยเโทรศัพท์ในกระเป๋า hay dạng yeah. DANGER. No. dạng dạng ngay. DANGER. dạng Danger because Få den, ja. là on va remonter. Ôi, cái hoa Đến cặp lùng lèm béo ป e ีแล้วกลับบ้านไม่ใช่กลับโรงแรมได้โรงแรมอยู่นี่ค่ะม agnifique ที่ตกของหนุ่ยที่บอร์อ

Mais, mais, tu vois, est Est ce que vous, vous acceptez de, 000 000, hein, 000 de 200 euros ah, En va si 3 ça, <laughs> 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 ça va mieux, Naline Tu souris C'est quoi, ça

That's why you feel bad because this. We. Oui. in the belt. So. Use every day. you can use you can use more thank you my love just to thank oh bisous I love you darling oh. ยังเช้าค่ะตอนนี้มีเสีบงฆ่ากูค่ะเพื่อนอะไรก็โอ้หยตื่นมาเขา้าห้องน้วเออดีคุณพีถามเช้าค่ะยา่าคมไม่พ่อไม่คุยผงชานิเดี๋ยวไปดูกันนะว่านางให้อะไร ใครเมียทำไมนี่จ้าด้วยเราไปเสร็จไปเสร็จให้ไปเสร็จมาดว้วยค,คือนางจะไม่เขียนใช่ไหม คือเขามีการให้เขียนแต่สานี้ฉันไม่เขียนจ้ะแต่ก็น่าเราจะอ้ยอีเมียก็นึกว่าจะเขียนซะหน่อยไม่เป็นไรนะแค่เซภัยหน้าห้องน้ำตกใจ ถึง,งที่กระเป๋าสตังต้อยภเษีนั่นไงซื้อกระเป๋าสตังอีกแล้วกระเป๋า,าสตังค่ะซื้อกระเป๋าสตังให้มีสีแดง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Maxi Boggle c a r o n Ker This is Message that's important for me. For thank you for your share. We have always and um, always I gave up and you never gave up with me. Maxi will go Shut up! I love you. Chusou.